ครับเย็นแล้วมาเจอหมายบ่วงจะหมดแล้วครับวันนี้เอามาแต่บ่วง นี่ครับ รูใหญ่ๆเลย แต่มันเป็นดินเก่าๆนะแต่มีรอย กัดผักบุ้งมาครับ ไม่มั่นใจว่าตัวยังอยู่ไหม เดินเดินมาครับนี่มีรอยคุ้ยอย่างเงี้ยอยู่ครับ นี่ครับ เละเลย รอยเท้าไม่ชัดนะไม่มั่นใจว่าเป็นหนูเล็กหนูใหญ่ ถ้าบ่วงไม่ติดเดี๋ยวต้องเอาด้วงมาลองครับเผื่อเป็นหนูใหญ่แต่ แต่รอยมันเป็นรอยใหญ่ๆนะ นี่ครับคุ้ยแหลก ลองมาจากด้านบนครับ นี่ทางเลี่ยมๆเลยครับ อืม ทางเลี่ยมๆรอยคุ้ยแหลกเลยครับ ทางล็อกนาไปนู่น เนี่ย เป็นขอบสระเขาครับ มากลางคืนไม่ได้ปลาเขาเป็นปลาเลี้ยงครับ ขอเจ้าของนาเขาแล้วครับ นี่ครับ เนี่ยลองข้างมาครับเลื่อมเลย นี่ครับรอยกัด ตัวน่าจะยังอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกมันหรือเป็นพ่อเป็นแม่มันครับ เดี๋ยว นี่ครับเก่าๆเนี่ยมันเป็นรอยเก่าๆ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ เลาะข้างมาเลยครับ รอยกัดข้าวครับ เนี่ย มันมีทั้งหนูเล็กหนูใหญ่มั่วกันไปหมดครับ โอเคครับ แก้ว พอได้ลุ้นครับ ช่วงนี้ช่วงนี้เมียบอกให้ดักบ่วงไว้ก่อนครับเพราะว่าอากาศมันร้อนครับบางทีหนูติดกลางคืนไม่ได้มายาม หนูเน่าเขาเช้ามาท้องเขียว <laughs> ท้องเขียวอันไหนเขียวๆไม่สวยก็เอาไว้กินครับอันไหนสวยๆก็ขายครับพอได้ มีรายได้ค่าน้ำค่าไฟครับ สวยครับแต่มีตัวแน่ครับเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันเหลือเหลือหนูเล็กหรือหนูใหญ่ครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วิธีหากินชีวิตบ้านชีวิตธรรมดาบ้านดงครับ ตัวมีแน่ครับแต่มั่วไม่หมดเลยผมกลัวน่าจะเป็นลูกหนูหรือเปล่าไม่รู้นะ คุยแหลกลานอย่างเงี้ย โอเคครับแก้ว ฝากติดตามผลงานด้วยครับ